สวัสดีครับทุกท่านครับเจอกันวันนี้ครับกับผมอาจารย์อั๋นวิทยวัฒน์ไอทากับรายการคู่หูดูแลรถนะครับรายการที่จะนำพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูเทคนิคในเรื่องของการตรวจเช็คการบำรุงรักษาการปรับตั้งอย่างง่ายรวมถึงการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นสำหรับรถขุดครับแน่นอนครับเทปนี้ครับจะเป็นการแนะนำวิธีการปรับตั้งค่าวันที่และเวลาสำหรับรถขุดครับรถขุดคูโบต้านะครับไม่ว่าจะเป็นรถขุดรุ่นใหม่รุ่น U Series หรือรุ่น เค เอ็กซ์ Series จะต้องมีการตั้งค่าวันที่และก็เวลาให้ถูกต้องครับแน่นอนครับว่าประโยชน์ในการตั้งค่าวันที่และเวลาให้ถูกต้องนั้นนะครับเพื่อในเรื่องของการแจ้งเตือนหรือว่าประวัติการใช้งานนั้นสามารถแจ้งเตือนอย่างไม่ผิดพลาดครับซึ่งเทคนิคในการปรับตั้งนั้นมีขั้นตอนยังไงตามผมไปดูเลยครับ ครับเรามาดูขั้นตอนในการปรับตั้งของรถขุดรุ่น เค เอ็กซ์ บ้างนะครับสำหรับการตั้งเวลานะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับอันดับแรกเปิดสวิตช์กุญแจไปในตำแหน่ง on นะครับปุ่มกดจะมีอยู่สามปุ่มนะครับปุ่มที่หนึ่งนะครับปุ่มที่สองและปุ่มที่สามนะครับอันดับแรกนะครับกดปุ่มกลางนะครับตัวนี้นะครับปุ่มที่สองนะครับ อ่าจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ประแจนะครับแล้วก็ที่ตัวจอ แอล ซี ดี จะเป็นตัว C นะครับดังนั้นนะครับให้กดปุ่มหมายเลขสามตัวนี้ครับ นะครับ จะขึ้นสัญลักษณ์ของ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับสัญลักษณ์สีเขียวตรงนี้นะครับอ่าเรากดปุ่มหมายเลขสามอีกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับจะเป็นสัญลักษณ์สำหรับการตั้งนาฬิกานะครับตัวนี้นะครับเราจะตั้งวิธีการตั้งคือหนึ่งเรากดแช่ลงไปนะครับที่หมายเลขสามนะครับกดแช่ก่อนนะครับเพื่อเลือกโหมด นะครับเมื่อกดแช่ไปแล้วนะครับสัญลักษณ์นะครับจะเริ่มทำการกระพริบนะครับตัวนี้นะครับที่จอจะขึ้นตัว Y นะครับก็คือปีนะครับตัวนี้ปีสองพันยี่สิบนะครับ ปีสองพันยี่สิบ นะครับวิธีการตั้งนะครับก็นะครับกดเลื่อนขึ้นคือกดหมายเลขสามคือปุ่มนี้นะครับ นะครับเมื่อเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับไฟก็จะกระพริบนะครับเป็นสัญลักษณ์นาฬิกานะครับแล้วก็ไฟจะกระพริบที่ตัวนี้เป็นตัว Y นะครับตัว Y นั่นหมายถึงว่าปีนะครับดังนั้นวิธีการปรับตั้งนะครับปุ่มหมายเลขสามกดหนึ่งครั้งนะครับ ปีจะขยับเลื่อนขึ้นนะครับตอนนี้เป็นสองพันยี่สิบสองนะครับถ้าเราต้องการลดลงนะครับให้กดปุ่มกลางนะครับหรือว่าหมายเลขสอง นะครับตอนนี้ก็สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเมื่อได้แล้วนะครับให้กดปุ่มหมายเลขสามนะครับค้างไว้สามวิ นะครับตอนนี้ได้แล้วสำหรับการตั้งปีนะครับตอนนี้ไฟจะกระพริบอยู่ที่ตัว M นะครับก็คือเดือนนะครับเราจะตั้งเดือนนะครับตัวนี้เดือนสิบนะครับถ้าต้องการเพิ่มกดปุ่มสามหมายเลขนี้ครับ ตัวนี้เป็นสิบเอ็ดนะครับถ้าต้องการลดกดปุ่มกลางคือปุ่มหมายเลขสอง นะครับถ้าได้แล้วนะครับให้ทำการกดปุ่มหมายเลขสามตัวนี้ค้างไว้สามวินาที หนึ่ง สอง สาม อ่าก็จะขยับมานะครับช่องสุดท้ายกระพริบอยู่ที่ตัว D นะครับซึ่งตัว D ตัวนี้นะครับเป็นวันนะครับก็คือวันที่เท่าไหร่นะครับถ้าเราต้องการเลื่อนขึ้นนะครับกดปุ่มหมายเลขสามปุ่มนี้ นะครับเป็นวันที่สิบห้าอ่าถ้าต้องการลดกดปุ่มกลางอ่าวันที่สิบสี่นะครับวันนี้วันที่สิบห้านะครับอ่าหรือว่าวันที่สิบหกหวยออกเลื่อนไป นะครับหมายเลขสิบหกนะครับได้แล้วทำไงครับกดหมายเลขสามแช่ไว้สามวินาทีอ่าเมื่อกี้กดเลื่อนไปใหม่ถอยถอยถอย นะสิบหกนะครับกด ค้างไว้นะครับสามวิหนึ่ง สอง สามปึ๊บ นะครับตอนนี้นะครับจะขยับมาตั้งในเรื่องของเวลานะครับซึ่งถ้าเราต้องการตั้งเวลานะครับให้เราเลือกก่อนนะครับกดปุ่มกลางนะครับ อ่ากดนะครับมันจะมีอยู่สองโหมดให้เลือกนะครับกดหนึ่งครั้งนะครับถ้าเราเห็นตัวเลขที่เขียนว่า เอ เอ็ม อันนี้จะเป็นการตั้งแสดงผลแบบ สิบสองนาฬิกาก็คือมันจะขึ้นหนึ่งถึงสิบสองนะครับถ้าขึ้นหนึ่งนะครับถ้าเป็นช่วงบ่ายตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น พี เอ็ม นะครับแต่ถ้าเราอยากจะตั้งเป็นแบบ ยี่สิบสี่นาฬิกาไม่เป็นไรครับกดอีกหนึ่งครั้งครับ ให้คำว่า เอ เอ็ม ตัวนี้หายไปจากนั้นเราเลือกกดโหมดนะครับให้กดหมายเลขสามตัวนี้นะครับค้างไว้สามวินาที หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้คือเราเลือกโหมดเป็นแบบ ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับไม่มี เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับดังนั้นเราต้องการเพิ่มหรือว่าลดก็กดนะครับปุ่มนี้เลยนะครับจากห้านะครับต้องการเป็นเพิ่มเป็นหก กดปุ่มสุดท้ายนี้ครับหมายเลขสามที่ผมชี้อยู่กดไปเรื่อยๆครับนะครับตอนนี้ สิบหกนาฬิกาเราเลื่อนไปจนถึงหมายเลขสิบหกนะครับ อ่า สิบหกนาฬิกาถ้าเรากดเลยนะครับก็กดลดลงโดยกดปุ่มกลางหรือว่าปุ่มหมายเลขสองนะครับตัวนี้เป็นสิบหกแล้วนะครับต้องการเลือกนะครับให้กดปุ่มหมายเลขสามตัวนี้ค้างไว้สามวิหนึ่ง สอง สาม นะครับตัวนี้ก็จะมากระพริบที่นะครับนาทีนะครับให้เรากดเพิ่มปุ่มหมายเลขสามนะครับ กดลด กดหมายเลขสองตรงกลางนะครับ สมมุติอ่าห้าสิบนาทีนะครับ ปึ๊บได้แล้วทำให้ ให้เรากดปุ่มตัวนี้ค้างไว้สามวินาทีถือว่าเสร็จสิ้นวิธีการปรับตั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม ถ้าได้ยินกระพริบสามครั้งตีดตีดตีดนั่นหมายถึงว่าเสร็จสิ้นในเรื่องของการตั้งวันที่และเวลาแล้วครับเดี๋ยวมาดูรุ่น U นะครับเราจะมีการตั้งเวลาอันดับแรกนะครับเปิดสวิตช์ไปในตำแหน่ง on นะครับให้หน้าจอแสดงผลแบบนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้เรากดหมายเลขหนึ่งครับ นะครับจากนั้นนะครับให้เรากดหมายเลขสองนะครับให้ดูตามลูกศรชี้ลงนะครับกดหมายเลขสองให้เลื่อนลงมาช่องคำว่า clock set นะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นพอได้แล้วนะครับให้กดหมายเลขห้าครับ จากนั้นนะครับก็เข้าโหมดในเรื่องของการปรับตั้งตอนนี้นะครับขึ้นวันที่สิบห้านะครับเดือนสิบ สองพันยี่สิบเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับเราจะทำการตั้งสมมุติว่าวันนี้วันที่สิบหกครับหวยออก ตั้งขึ้นครับปรับขึ้นนะครับให้กดหมายเลขสามนะครับ สังเกตว่ามันจะมีลูกศรชี้ขึ้นนะครับให้กดหมายเลขสาม จะเปลี่ยนเป็นหมายเลขสิบหกเห็นไหมครับวันนี้คือวันที่สิบหกถ้าเราต้องการลดลงนะครับให้กดหมายเลขสองเห็นไหมครับลูกศรชี้ลงครับกดหมายเลขสองครับ จะเป็นวันที่ สิบห้าดังนั้นเราจะลองตั้งวันที่ สิบหก คือเลื่อนขึ้นครับกดหมายเลขสามกดหนึ่งครั้งนะครับ พอได้แล้วนะครับให้กดหมายเลขสี่เห็นไหมครับลูกศรชี้มาด้านข้างนะครับนั่นหมายถึงว่าเราจะเลื่อนเพื่อมาตั้งเดือนนะครับให้กดหมายเลขสี่นะครับกดหนึ่งครั้ง อ่าก็จะขยับมาที่นะครับตรงกลางก็คือขึ้นหมายเลขสิบนั่นคือเดือนสิบสมมุติว่าวันนี้นะครับเดือนนี้คือเดือนสิบเอ็ดเราปรับขึ้นกดหมายเลขสามครับลูกศรชี้ขึ้นครับ ถ้าต้องการปรับลงกดหมายเลขสองครับ อ่าดังนั้นเดี๋ยวเราปรับขึ้นไปที่เดือนสิบเอ็ดครับ พอได้แล้วนะครับเหมือนเดิมครับกดหมายเลขสี่เพื่อจะเลื่อนไปตั้งปีนะครับ อ่าจากนั้นนะครับให้กดนะครับเพิ่มหรือว่าลดนะครับหมายเลขสองกับหมายเลขสามเหมือนเดิมครับปีนะครับจะแสดงผลเป็นคศนะครับสองพันยี่สิบนะครับตัวนี้ปรับลงนะครับสองพันสิบเก้าปรับขึ้นหมายเลขสาม สองพันยี่สิบนะครับสมมุติว่าสองพันยี่สิบเอ็ดก็ปรับขึ้นไปครับ พอได้เสร็จแล้วนะครับเหมือนเดิมครับกดหมายเลขสี่เพื่อเราจะเลื่อนลงมาตั้งนะครับเวลานะครับอันนี้จะบอกเป็นนาฬิกานะครับปรับขึ้นนะครับปรับลงก็กดหมายเลขสองกับหมายเลขสามได้เลยนะครับปรับขึ้นนะครับสิบห้านะครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วก็จะวนมาเหมือนเดิมนะครับอันนั้นให้เราปรับไปที่สิบเจ็ดอ่าสิบหกนาฬิกาอ่าสมมติสิบหกนาฬิกา นะครับสิบหกนาฬิกาพอได้แล้วก็กดหมายเลขสี่ครับขยับไปด้านข้างเพื่อตั้ง นาที นะครับจากนั้นก็ปรับขึ้นปรับลงเหมือนเดิมครับกดหมายเลขสองหรือว่าหมายเลขสามนะครับ พอได้เสร็จแล้วนะครับให้เรากดหมายเลขห้าครับถือว่าเสร็จสิ้นในเรื่องของการปรับตั้งครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับขั้นตอนในการปรับตั้งนะครับเป็นขั้นตอนที่ง่ายๆผมเชื่อว่านะครับท่านผู้ชมทุกท่านสามารถทำได้เองแน่นอนครับ กรณีที่มีการถอดขั้วแบตนะครับเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็จะต้องมีการตั้งค่าวันที่และเวลาใหม่เสมอนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจะได้ประโยชน์จากการชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับหากมีข้อสงสัยนะครับหรือว่ามีข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากช่องคู่หูดูแลรถครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์อั๋นวิทยวัฒน์ไอทาก็ขอบคุณและสวัสดีครับ